สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ ทักทายเช้าวัน พฤหัสบดีที่ สดใสนะครับ ทำงานก่อนครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคน วันสองวันมานี่พี่น้องโลกไอ้ โซเชียล อันนี้จะมันเป็นเป็นกระแสคักพี่น้อง ยังล่ะ บักเสี่ยงมัน บักเสี่ยงมันตุยแล้วอีข้ามแก้วมัน <laughs> เปิดไป เล่นโลกโซเชียลไปบ่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนพอแต่ว่าบักเสี่ยงมันมันตุยแล้ววันพี่น้อง <laughs> โอ้ยอยากหัวพี่น้อง แต่ละคนนี่ได้ยอดวิวทะลุทะลวงย้อน บักเสี่ยงมันตุยแล้ว เหมือนอีข้ามแก้วแปลงร่างเป็นงูเนี่ยปะติพี่น้อง <laughs> สุดยอดที่ลี หนังเรื่องนี้มันเนี่ย ดังตั้งแต่ปีสองพัน ห้าร้อย ประมาณสี่แปดหรือสี่เก้าพี่น้อง มันก็ประมาณรวมๆยี่สิบปีเด้หนังเรื่องนี้ ไอ้เว้าถึงเงินภาพยนตร์เรื่องไอ้ โจรบั้งไฟนะครับ มันก็เป็นแบบ ประวัติเขาเรียกว่าแบบ อ่าประวัติความเป็นอยู่ประวัติศาสตร์ความเป็นอยู่ของคนอีสานนะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่เนาะ หนังเกี่ยวกับ การอยู่การกินสมัยนั้น ยุคนั้นมันเป็นยุค ที่เทคโนโลยียังไม่มีพี่น้องเนาะค่อนข้างจะโบราณหน่อยนึงนะครับผมรุ่น สองพันสี่ร้อย กว่านะ รุ่น สองพันสี่ร้อย กว่าๆไปปลายๆอ่ะ หาที่หา สองพันห้าร้อย นะครับ มีการ ปล้นงัวปล้นควายนะครับสมัยนั้นพี่น้อง นี่แหละก็เลย มันมีคนหนึ่งเพิ่นเอามารีมิกหรือเพิ่นเอามาเป็นลักษณะก็คือเป็นเฮ็ดคอนเทนต์คอนหยังประมาณนั้นนะครับผมสร้างคอนเทนต์ บัดนี้ บัดนี้มาสองมือสามมือย้อนหลังบัดนี้ คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับนี่ล่ะไอ้ บักเสี่ยงมันตุยแล้วนี่นะครับกลับมาปัง พากันเป็นรีมิกพากันมาเฮ็ดคอนเทนต์สร้างขึ้น ก็สนุกสนานไปพี่น้องเนาะ ยอดวิวก็ดีพร้อม สุดยอดอีหลี หนังเรื่องนี้ดีเด้บ่าวกวางว่า เบิ่งแล้วมันเพลินดีนะครับผม มันเพลินดีแบบความเป็นมาของคน อีสานนะนะพี่น้อง หาอยู่หากิน แล้วก็มีตัวละคร อิหยังล่ะ อั่น บักเซียงนะพี่น้อง เซียงแล้วก็อีนางเอกนี่นางเอกชื่อว่าคำแก้วนะครับหรือว่าสาวนะชื่อเล่นเพิ่นชื่อว่าสาวอิหยังประมาณนี้ล่ะครับถ้าผมจำบ่ผิดเด้อ แล้วก็มี อิหยังล่ะปอบดำประมาณนะครับผมตัวละครปอบดำ นักแสดงชั้นนำก็จะมี โอ้หลายคนอยู่พี่น้องหลักๆก็จะเป็นอ่าอย่างอั่น อิหยังล่ะไอ้ นายฮ้อย นายฮ้อยอิหยังผมจำชื่อเลาบ่ได้อิหยังในในตัวละครโจรบั้งไฟนะครับผมอั่นสามารถพยัคฆ์อรุณเนาะครับเลาแสดงเป็นทางฝ่ายพระเอกนะ แต่ว่าปอบดำนี่ก็คือ แสดงอั่นเขาเอิ้นว่าแสดงไอ้ อ่าเป็นตัวร้ายผู้ร้ายนะครับผม เป็นศิษย์รุ่นเดียวกันนะครับกับไอ้ นายฮ้อยนะครับผมของอันนั้น สามารถฝั่งหนึ่งเป็นตัวร้ายฝั่งหนึ่งเป็นเป็นตัวดีนะ <laughs> มีวิชาอาคมประมาณนี้นะครับผมสมัยนั้น เป็นสุดเป็นศิษย์รุ่นเดียวกันนะนะ บัดนี้พระเอกหนุ่มบั้งไฟนี่สมัยแต่น้อยๆนี่ โจรปล้นงัวปล้นควายก็คือได้ไปทำการ เขาเอิ้นว่าทำร้ายพ่อกับแม่เพิ่น จน อ่าเอิ้นว่าแบบว่าสูญเสียพ่อกับแม่ไปนะอ่าเพราะว่าโจรซุมปล้นโคปล้นควายนะโจรจิตบ่ดีนะ บัดนี้ เณรน้อยเพิ่นก็เลยอ่ารอดพ้น จากไอ้ เอิ้นว่าจั่งใดครับผมจากไอ้ไอ้กลุ่มซุมหมู่ปล้นปล้นงัวปล้นควายนะครับ บัดนี้นายฮ้อยทมิฬก็เลยเป็นคนเอามา อ่าเขาเอิ้นว่าแบบอ่าช่วยเหลือนะครับผมพอดีนายฮ้อยทมิฬนี่กับไอ้อีกผู้หนึ่งอะนะไอ้ปอบดำอะนะมีความโลภหลายนะ ก็เลยว่าอยากได้ควายโดยที่บ่ต้องซื้อนะไปปล้นเอานะครับ บัดนี้ทางนายฮ้อย อ่าสามารถพยัคฆ์ สามารถนะ พยัคฆ์อ่าอรุณนั่นน่ะ อ่าเพิ่นได้ เป็นลักษณะที่ว่าเป็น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 ฝ่ายไอ้ธรรมะนะพี่น้องครับผมคือบ่เห็นด้วยนะก็เลยเกิดการต่อสู้กันระหว่างที่ปล้นงัวปล้นควายอันนี้คือความเป็นมานี่ นั่นนะครับผมพอสู้กันเรียบร้อยแล้วปอบดำถูกสามารถพยัคฆ์อรุณสะกด สะกดอ่า เอิ้นว่าแบบเวทมนต์นะครับผมบ่ให้ไป อ่าทำร้ายหรือใช้วิชาอาคมที่แนวทางบ่ดีสะกดไว้นะ พอสะกดไว้ไว้แล้วบัดนี้หลายปีผ่านมาบัดนี้ ปอบดำก็เลย เอิ้นว่านะครับผมปอบดำก็คือวิชาอาคมคืนมาก็ญ้อนว่าเป็นแผนของแกนะเก็บเด็กเด็กน้อยผู้หญิงผู้หนึ่ง มาเลี้ยง มาเลี้ยงอ่าไว้เป็นลูกสาวเพราะว่าเวลาใหญ่ขึ้นโตขึ้นก็สิได้นำ เขาเอิ้นว่าจั่งใดครับผมประจำเดือนของสาวปีนั้นพอดีเอ่อ อ่าสาวสาวคำแก้วนี่ก็คือเป็นคนที่เปิดเกิดปีแข็งนะครับผมตรงตามตำราที่สามารถแก้อาถรรพ์เฮ็ดให้วิชาของปอบดำกลับมาได้เพิ่นเลยเก็บเอาเด็กน้อยคนนี้ผู้หญิงมาเลี้ยงแต่ว่าเด็กน้อยอ่าผู้ผู้หญิงเนี่ยก็เข้าใจว่าปอบดำเป็นพ่อแท้ๆได้ที่ไหนได้บ่แม่นเพราะว่าปอบดำนี่คือเป็นคนไปทำลายพ่อกับแม่ของทางผู้หญิงเรียบร้อยนะครับผมคือเห็นพ่อพ่อแม่ของผู้หญิงก็คือแบบเสียสูญสูญเสียไปประมาณนี้นะครับ ก็เลยเก็บเด็กผู้หญิงมามาเลี้ยงจนใหญ่เป็นสาวนะ ประมาณนี้พอเป็นสาวแล้วก็คือแบบว่ามันครบเนาะเป็นสาวแล้วเนี่ยเริ่มมีประจำเดือนของของผู้หญิงมาประมาณนี้นะครับผมช่วงไล่เลี่ยกันก็เกิดหนุ่มบั้งไฟขึ้นมานะครับผมนี่คือแนวมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ พอถึงโจรบั้งไฟนี่โดนนี่พี่น้องยาวนาน <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวอาวุธคู่กายของโจรบั้งไฟนี่ก็คือขี่บั้งไฟลอยนะพี่น้องเก่งทั้งบูทั้งหมุนในโจรบั้งไฟ เป็นแบบหนังแบบว่าออกสนาแบบว่าต่อสู้เนาะก็สนุกสนานไปหนังสมัยอ่าหนังไทยสมัยเก่านะครับ เอาฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องโจรบั้งไฟยังบ่จบเลยบ่าวกวางเว้าแบบแบบรัดรัดรวบหน่อยนึงได้ครับผมเป็นแบบรัดรวบหน่อยนึงแบบว่าแบบว่าแบบย่อๆนะก็เลยแบบว่าปอบดำก็เลยตั๋วลูกสาวเจ้าของว่าบักเซียงมันตุยแล้วนะ <laughs> ก็เลยเกิดเป็นคอนเทนต์อ่าดังมากปังมากได้สองมือสามมือขึ้นหลังอยู่เนาะโอ้ยดังฮอดฮอดต่างประเทศ <laughs> พากันสร้างคอนเทนต์กันนะพี่น้องเนาะเอาฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมคลิปหน้ากับพ้อกันใหม่ได้อครับขอบคุณหลายๆครับที่ทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับจนจบนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครับช่องบ่าวกวาง ชาแนลด้วยครับเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์และท่านผู้ชมทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวกวางขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ